หั่นลูกตำลึงแล้วยายหั่นลูกตำลึงกำลังจะแกงลูกตำลึงกันมาช่วยกันแกง ช่วยกันทำกับข้าวเช้าทุกคนนี่ หั่นเสร็จแล้วยายก็เอามา ขยำเกลือนะจ๊ะทุกคนขยำเกลือเอาเม็ดออกแล้วล้างให้สะอาดให้มันหายลื่นให้เม็ดออกให้เอี่ยมนี่จะต้องขยำเกลือแบบนี้เลยทุกคน เกลือมาขยำขยำขยำเข้าแล้วก็เอาไปล้างให้สะอาดหลายๆน้ำเม็ดมันก็จะออกเอี่ยมมาแบบนี้ทุกคนนี่พร้อมแกงนะแบบนี้นี่ลูกตำลึง นี่ปลาที่เราจะแกงปลาเนื้ออ่อน นี่เราก็ล้างเกลือล้างสันส้มมาแล้วหมดคาวแล้วจ้ะเตรียมไว้พร้อมแล้วจ้ะตอนนี้เอามาลงกระทะกันเลยน้ำพริกแกงเผ็ดนะจ๊ะ ผัดกับกะทิลงไปเลยหอมๆแห้งๆหน่อยทุกคนแล้วเราก็ถึงมาใส่ลูกตำลึงลงไป ใส่ลูกตำลึงลงไปผัดเลยทุกคนเพราะเราต้องการให้ลูกตำลึงแบบเคี่ยวให้เละๆหน่อยยายจะได้กินได้ไงบางคนก็ชอบไม่ชอบเละเนาะแต่แล้วแต่เลยจ้ะทุกคน เราก็ใส่หางกะทิลงไปอีกเติมน้ำลงไปหน่อยเคี่ยวลูกตำลึงหน่อย พอลูกตำลึงเริ่มจะเละแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปลากันนะทุกคนเนี่ย นี่เติมกะทิลงไปนี่ทุกคนน่ากินไหม นี่ลูกลูกตำลึงเริ่มจะเละละใส่ปลาได้แล้วทุกคน ปลาใส่เลยนี่ใส่ปลาใส่พริกลงไปเลยนี่ทุกคน ใส่พริกแดงไปอีกหน่อยเพื่อความหอมๆของพริกสดเนาะ ทุกคน เป็นไง ให้เชฟใหญ่ก็ชิมก่อน รสชาติเป็นไงมั่งยายอร่อยยัง
เผ็ดไปหน่อยไหม
อร่อยยังอ่ะ
อร่อยดี
อร่อยดีใช่ไหมอืม
อืม ผ่านการชิมแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราได้เลย ยายบอกผ่านแล้วอร่อยแล้ว ใส่ใบกะเพราเลยทุกคนหอมๆนี่แกงลูกตำลึงหน้าตาแบบนี้นะทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ อืม นี่เลย นี่ตักใส่ถ้วยได้ ยายก็อร่อยมากเลยวันนี้ยายกินข้าวอร่อยมากเลยแกงลูกตำลึง นี่นานๆเราจะได้ลูกตำลึงมาสักทีหน้านี้เดี๋ยวนี้หายากกว่าลูกตำลึงไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนหาง่ายเนาะ
เออเอาออกไม่ได้ช้อน
นี่นะจ๊ะนี่ เสร็จแล้วจ้า